สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สาม อ่ะ ก่อนอื่นเลยทวนก่อน คลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปคะเราเรียนเรื่องการหาปริมาตรของน้ำใช่ไหมน้ำก็คือเป็นของเหลวถูกไหมคะ มันเป็นของเหลวเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถวัดได้เราต้องเอาไปใส่อะไรคะใส่ภาชนะเพื่อที่จะสามารถวัดได้ว่าน้ำเนี่ยมันมีปริมาตรกี่ลิตรหรือกี่มิลลิลิตรนั่นเอง อ่ะ แล้ว ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดค่ะ เรามาลองดูซิว่า สิ่งอของเหลวหรือว่า น้ำส้มหรือว่าน้ำต่างๆที่เราใส่เนี่ย มันสามารถเอาไปใส่ใน ถ้วยวัดถ้วยตวงแล้วไม่ล้นออกมาเนี่ยแบบไหนถึงจะเรียกว่าเหมาะสมที่สุด อ่ะเรามาดูอุปกรณ์ในการตวง อันนี้ในเรื่องของการวัดปริมาตรใช่ไหมคะเราจะเป็นภาชนะที่ใส่เพราะว่าน้ำมันเป็นของเหลวถูกไหมคะ เราจะต้องมีปริมาตรเอ่อมีภาชนะที่ใส่ อันดับแรกเป็นอะไรคะถ้วยตวงขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร หมายความว่าไงคะหมายความว่าถ้วยตวงเนี่ยมันจุได้แค่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรถ้ามากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตรมันจะทำไมคะน้ำมันก็จะทำไมถ้าเราใส่ล้น เพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีการใส่น้ำให้พอดี ถ้าน้ำที่มากกว่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมิลลิลิตรใส่ได้ไหมคะ ใส่ไม่ได้น้ำตรงนี้ก็จะล้นใช่ไหมถ้วยนี้ อ่ะต่อไป เมื่อกี้ถ้วยตวงขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะโอ้อันนี้เล็กกว่าอีกอันนี้อะไรคะกระบอกตวงขนาดยี่สิบห้ามิลลิลิตรแค่นี้เอง ต่อไปถ้วยตวงขนาดหนึ่งลิตร หนึ่งลิตรนะ จำได้ไหมหนึ่งลิตรใหญ่กว่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมิลลิลิตรไหม อ่ะ นี่ อันเก่าหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นถ้วยตวงขนาดหนึ่งลิตร มีขนาดมากกว่าถ้วยตวงขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นั่นนะเพราะมันจุได้เท่าไหร่คะ อันนี้มันจุได้ หนึ่งพัน มิลลิลิตรครูเปลี่ยนให้เป็นมิลลิลิตรนะคะ นักเรียนจะได้ดูง่าย อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าครูใส่ใส่น้ำที่มากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตรใส่ในถ้วยตวงขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรได้ไหมคะ ไม่ได้เราต้องมาใส่ในไหนใส่ในนี้ มันถึงจะไม่ล้นใช่ไหม กติกาของเรามีอยู่ว่าในการเลือกถ้วยตวงเนี่ย ห้ามใส่น้ำแล้วล้นเด็ดขาด อ่ะอันสุดท้ายกระบอกตวงขนาดห้าร้อยมิลลิลิตร ครูแปลให้เป็นมิลลิลิตรหมดแล้วนะ อันนี้จำด้วยนะคะ หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ต่อข้อแรกเลย น้ำส้มปริมาตรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรจะเลือกใช้อะไรดี ถ้าครูใช้หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนี้ถ้วยตวงขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรล้นไหมคะล้นอ่ะครูเขียนกติกาไว้ข้างบนหัวดีกว่า กติกา การใช้ เครื่องตวง คือ น้ำห้ามล้น เข้าใจคำว่าห้ามล้นไหมคะ หมายความว่าเวลาเราเทน้ำใส่ลงไปในแก้วเนี่ยถ้าแก้วมันล้นน่ะมีน้ำออกมาอันนั้นคือตืดๆไม่ผ่าน ห้ามใช้ น้ำห้ามล้นนะคะสำคัญนะ มา เอาใหม่น้ำส้มปริมาตรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรเราจะเลือกใช้ถ้วยตวงขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันจะทำไมล้น น้ำส้มมันจะทำไมคะถ้าใส่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรล้นแน่นอนอ่ะถ้าน้ำส้มใส่ยี่สิบห้ามิลลิลิตรล่ะ น้ำส้มหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรจะใส่ในยี่สิบห้ามิลลิลิตรได้ไหมคะ ไม่ได้มันก็จะล้นอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกใช้ได้เท่าไหร่ เลือกใช้ได้สองแบบใช่ไหมคะเราจะใช้ถ้วยตวงขนาด ขนาดอะไรคะ ขนาดห้าร้อย มิลลิลิตรก็ได้ อ่ะเขียนมาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะอันนี้ครูเขียนในนี้นะมันเหมาะสมกว่าตั้ง หนึ่งพัน เนี่ย อันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมันจะมองออกกว่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราเขียนเลย เขียนว่า ครูเลือกใช้กระบอกตวงเขาบอกว่าเลือกได้มากกว่าหนึ่งอย่าง นักเรียนเลือกอะไรมาก็ได้ที่มันเหมาะสมนะคะห้ามล้น ห้าร้อย มิลลิลิตร ต่อไป น้ำโอเลี้ยงปริมาตรแปดร้อยมิลลิลิตร ไหนแปดร้อยมิลลิลิตรใส่ได้ไหมนี่ ไม่ได้เกินใช่ไหมล้นแน่นอนยี่ห้าโอ้โหแล้วใหญ่เลยล้น อันนี้ล้นไหมคะล้นเพราะว่าน้ำน้ำโอเลี้ยงเราตั้งแปดร้อยเนี่ย เราจะใส่ห้าร้อยไม่ได้ใส่อะไรได้อย่างเดียวถ้วยตวงขนาดหนึ่งลิตร ต่อไป ต่อไป น้ำชาปริมาตรสี่ร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ในสี่ร้อยยี่สิบ ใส่อะไรได้บ้างนี่ใช่ไหม เนี่ยพอดีเลย กระบอกตวง แล้วแต่นักเรียนเลือกนะคะแต่ให้เหมาะสมน้ำห้ามล้นนะคะ มิลลิลิตร ต่อไปน้ำเปล่าเจ็ดสิบแปดมิลลิลิตรใส่อะไรได้บ้าง อันนี้ได้ไหม อ่ะมันอยู่ใกล้กันใช่ไหม น้อยอันนี้มันมันได้มากกว่านี้ใช่ไหมอ่านี่เลยเอาที่มันเหมาะสมนะคะ ไม่ใช่ว่า นักเรียนอ่าน้ำเปล่าปริมาตรเจ็ดสิบแปดมิลลิลิตรและนักเรียนจะเอาไปใส่ถ้วยตวงขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตรเนี่ย พอนักเรียนใส่มันจะอยู่แค่ไหน มันจะอยู่แค่ตรงเนี้ย ใช่ไหมมันวัดได้ยากไหมคะได้ยากเอาที่มันมีสเกลที่มันพอเหมาะพอควรที่เลขมันใกล้ๆกันด้วย ไม่ใช่ห่างกันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นน้ำเปล่าเจ็ดสิบแปดมิลลิลิตรอันไหนเหมาะสมกว่าระหว่าง หนึ่งพัน กับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ใช่ไหมเพราะอยู่ใกล้เจ็ดสิบแปดกว่าแล้วมันก็มากกว่าเจ็ดสิบแปดด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกใช้ ถ้วยตวง ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ต่อไปน้ำมะนาวสี่สิบมิลลิลิตรใช้อะไรดี อันนี้ได้ไหมเนี่ยล้นใช่ไหม ใส่อะไรได้บ้างคะ ใส่ตั้ง หนึ่งพัน ไหม สี่สิบมิลลิลิตรใส่ หนึ่งพัน เลยไหมคะเยอะไปใช่ไหม ใส่อะไรที่ใกล้เคียงกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยมันใกล้เคียงกับสี่สิบดูที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ เพราะนั้นใส่ถ้วยตวง ขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรดีกว่า อ่ะ ที่เหลือไปทำเองนะ อ่ะน้ำเชื่อมเดี๋ยวกูดูน้ำเชื่อมก่อนน้ำเชื่อมยี่สิบห้ามิลลิลิตรใช้อะไรดี จะใช้ หนึ่งพัน มิลลิลิตรเลยไหม เกินไปใช่ไหมถ้ายี่สิบห้ามิลลิลิตรมันจะทำไม มันแค่ตรงนี้เองอัดจึ้งหนึ่งอะถ้านักเรียนใส่มันจะวัดยากไหมคะวัดยากใส่อะไรที่มันวัดง่ายด้วยอะไรดี ยี่สิบห้าใช่ไหม ใส่ตรงนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นใส่อะไรคะ กระบอกตวง ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เลือกใส่ไม่ใช่ว่าจะดูแค่ว่าใส่แล้วห้ามล้นอย่างเดียวนะคะเราดูปริมาณที่พอเหมาะพอควรด้วยไม่ใช่ว่าอันนี้ยี่สิบห้า แล้วเราจะไปเลือกใส่ตั้ง หนึ่งพัน อย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่เลขห่างกันเยอะนะคะ เราเลือกใส่ห้าร้อยไหมห้าร้อยก็ห่างกันไปเยอะอีกใช่ไหมหนึ่งร้อยล่ะโอเคหนึ่งร้อยมันพอได้ หรือว่าจะเอาอันนี้ก็ได้เพราะยี่สิบห้าเป๊ะๆเลยวัดได้ดีกว่าโอเคนะคะเอาเลขที่ใกล้กันด้วยไม่ใช่ว่าห่างกันเยอะเกินมันก็ไม่เหมาะมันก็จะวัดยากกว่า อ่ะ อันนี้หน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะไปทำเพิ่มสองข้อนี้ ต่อไปเปิดหน้าหนึ่งร้อยสิบเก้าค่ะ เรามาคาดคะเนกันดีกว่า ว่าน้ำเนี่ยมันมีปริมาตรเท่าไหร่ ครูไนท์บอกไปแล้วใช่ไหมว่า มิลลิลิตร จะมีปริมาตรน้อยกว่าลิตรใช่ไหมคะ ลิตรจะใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นอันนี้ข้อ A คือน้อยสุดใช่ไหม อ่ะ แล้ว D คือมากที่สุด เหมือนน้ำโค้กเลย แสดงว่า A มันต้องเป็นอะไรคะที่มันน้อยที่สุด ตัดลิตรออกไปเลยถูกไหมคะ เพราะครูไนท์บอกแล้วว่าลิตรใหญ่กว่ามิลลิลิตร เพราะฉะนั้นลิตรตัดออกไป เหลืออะไรคะ เหลือมิลลิลิตร กระป๋อง A เนี่ยควรจะเป็นอะไร น้อยที่สุดมันต้องเป็นอะไรคะ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ขีดไปเลย ปึ๊บ ได้ A มาแล้ว ต่อไป B คืออะไรคะ B ใหญ่ขึ้นมาจาก A คืออะไร ยังคงอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตร ปึ๊บ ต่อไปที่เหลือนักเรียนไปทำเองนะคะ C กับ D ทำเองนะคะ ลองคาดคะเนดูว่า C เนี่ย มันรองลงมาจาก จาก B ใช่ไหม อ่ะ มันควรจะเป็นเท่าไหร่ แล้ว D ใหญ่สุดมันควรจะเป็นอะไร ลองคาดคะเนดูนะคะ อ่ะ การบ้าน หน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสิบเก้า ทำหมดเลย ครูช่วยไปเยอะแล้ว ไปทำเพิ่มนะคะ ลอกมาแล้วทำเพิ่มนะคะ การบ้านหน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสิบเก้า ค่ะ ถ้าสงสัยตรงไหนทักมาถามนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกท่องสูตรคูณมาด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเรื่องสุดท้ายมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคูณนักเรียนจะไม่ได้